ดู Did you know ไหม
Did you know คุณ
Did you know อ่ะ
รู้หรือไม่
Did you know? Did you know?
ทำไมไข่ไก่มีแค่สองสี ทำไมต้องถนัด
เห็นไหมคะคุณผู้ชมเห็นถุงใสๆที่แกว่งไปมานี่ไหมคะตามร้านอาหารหรือว่าร้านขายข้าวแกงส่วนมากแล้วเนี่ยมักจะมีถุงใส่น้ำแขวนเอาไว้แกว่งไปแกว่งมา เอาไว้ทำไมคะแม่คะ
เอากัดแมลงวันจ้า
กันแมลงวันคุณผู้ชมถุงใสๆที่ใส่แม่น้ำเนี่ยใส่น้ำไม่ใส่แม่น้ำเนี่ยมันกันแมลงวันได้จริงหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูคำตอบกันค่ะ แกว่งอย่างเงี้ยแล้วแมลงวันหนีเหรอ
จ้านี่จ้ากลัว
<laughs> จริงเหรอ
Did you know?
ถุงพลาสติกใสๆธรรมดาที่เขาใส่น้ำผูกแขวนไว้เพื่อไล่แมลงวันมีหลักการยังไงคะทำไมมันถึงไล่แมลงวันได้ นั่นก็เป็นเพราะว่าผู้คิดเนี่ยเข้าใจธรรมชาติการมองเห็นของแมลงวัน ที่เหลือก็เป็นหน้าที่ของวิทยาศาสตร์ในการช่วยแก้ปัญหาค่ะ เชื่อหรือไม่คะว่าตาของแมลงวันมันพิเศษมาก เจ้าแมลงวันเนี่ยจะมีตาอยู่2ชนิด อย่างแรกก็คือตาเดี่ยว3ตา ซึ่งจะอยู่เหนือตารวม2ตา เรียงตัวกันเป็นรูปสามเหลี่ยมหัวกลับ ตาเดี่ยว3ตานี้จะช่วยให้แมลงวันสามารถมองเห็นในระยะไกล นอกจากนี้นะคะ มันก็ยังจะมีตารวม ซึ่งก็คือตาใหญ่2ข้าง ตาแต่ละข้างก็จะประกอบไปด้วยตาเล็กๆรูปหกเหลี่ยมอีกหลายหมื่นตา เรียงกันจนเต็มลูกตา ทำให้มีความสามารถพิเศษในการรับแสงสว่างได้ทุกสารทิศ แถมนะคะ มันยังมองเห็นได้ทั้งในที่สว่างแล้วก็ที่มืดอีกด้วย ด้วยลักษณะนี้เองค่ะ มันเลยสามารถมองได้รอบทิศทางถึง 360 องศาในแนวนอน และ 180 องศาในแนวตั้ง พอเราทราบแบบนี้ปุ๊บ เราก็ใช้ส่วนที่ดูเหมือนว่าจะเป็นข้อดีของเจ้าแมลงวัน มาเป็นจุดอ่อนของมันแทน ด้วยการหักเหของแสงค่ะ เมื่อเราใส่น้ำสะอาดลงไปในถุงนะคะ แล้วก็เอาไปแขวนในที่ที่มีแสง เมื่อแสงมากระทบกับถุงน้ำ แสงก็จะเกิดการหักมุม แล้วก็สะท้อนเข้าตาแมลงวัน เลนส์รับภาพของตาแมลงวัน เมื่อได้รับแสงก็จะสะท้อนกลับไปที่ถุงน้ำพลาสติกนั้นอีกที ทีนี้ค่ะ การสะท้อนกลับไปกลับมานี่เองค่ะ จะทำให้ตาของแมลงวันเกิดอาการพร่ามัว แมลงวันจึงบินเข้าหาเป้าหมายได้ยาก แม้ว่ามันจะได้กลิ่นของอาหารก็ตาม และนี่ก็เป็นคำตอบที่ว่าทำไมมันถึงสามารถไล่แมลงวันได้ ถ้าเราสังเกตดีๆนะคะ ธรรมชาติก็คือสิ่งที่เรานำมาใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ อย่างเช่น เรื่องของน้ำไล่แมลงวันแบบนี้ คุณผู้ชมคะนอกเหนือจากว่าเราจะนำธรรมชาติมาใช้ได้แล้วเนี่ยเราต้องคำนึงถึงคุณภาพด้วยนะคะ ถ้าเผื่อว่าน้ำที่เรานำมาใส่นั้นไม่ใสไม่สะอาดก็ไม่สามารถนำมาใช้ในกฎเกณฑ์นี้ได้ค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ Did you know ของเราเวลาหมดแล้วนะคะ คุณผู้ชมติดตามพวกเราได้ทาง Twitter Facebook แล้วก็อีเมลด้วย จะนำความรู้แบบนี้นำมานำเสนอกันต่อไป วันนี้นิ่มลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
Did you know?